สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เป็นบรรยากาศวันสุดท้าย ที่จะอยู่ที่แคมป์เนาะ มื้อนี้จ้ะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้ออากาศที่ดีที่สุดจ้ะ หนาวแต่ว่าหังแบบบ่มีลมแม่จ้ะพี่น้อง ถ้ามีลมยิ่งหนาวกว่านี้จ้ะ บัดนี้ก็แดด แดดดีลมบ่มี บรรยากาศสวยงามมากจ้ะพี่น้อง สวยงามจริงๆ ก็มาถ่ายให้ดูอีก ที่เก่าเวลาเดิม เพราะว่าจะกลับบ้านมื้อนี้จ้ะ ว่าสิกลับบ้านมื้อนี้ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ เพราะมันมีแดดมื้อนี้ ท้องฟ้าสวยงามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จ้ะ ต้นไม้ ต้นไม้เขากำลังเปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ลมบ่มีจ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำติพี่น้อง น้ำสวยจ้ะมื้อนี้ น้ำสวยมาก ไปดูใกล้ๆ นี่จ้ะ น้ำสวยมาก แล้วก็ มองไปทางไหนก็จะเป็นสีทองแม่จ้ะพี่น้อง ต้นไม้แม่จ้ะ สีทองสลับกับสีเขียวแม่จ้ะพี่น้อง สวยงามจ้ะ มันบ่มีลมจ้ะพี่น้องมื้อนี้ บ่มีลม บัดนี้น้ำมันสงบเงียบมากเลยมื้อนี้จ้ะ สวยงามจริงๆ แล้วก็แม้แต่หญ้าก็เปลี่ยนสีเลยพี่น้องมื้อนี้ หญ้าก็คือกันจ้ะ นะ ว่าบ่มีลม ลมมาแล้วนี่ มันก็เลยเบิ่งดูสวยงามแหมพี่น้อง มันมีแดด มันเลยแบบว่า ถึงมันสิหนาวก็จริงอยู่ ถ้ามันมีแดดมันก็จะแบบ ยังอุ่นแน่นะ แต่ว่าตอนนี้ขาแม่ทิพย์นี่จ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ได้ใส่รองเท้าบูทเนาะจ้ะเนาะ รองเท้าบูทแบบว่าที่กันความหนาวอะจ้ะ แม่ทิพย์บ่ได้ใส่ <laughs> แม่ทิพย์ใส่รองเท้าธรรมดา เย็นมากจ้ะ เย็นจนแบบสิบอกซ่านะจ้ะ เย็นจนชาขาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใส่รองเท้าบูท ปกติมันจะมีรองเท้าของเขาต่างหากนะ ล่ะบ่ได้ใส่มา มันก็เลยแบบเย็นจริงๆ จ้ะ หญ้ายังเปลี่ยนสีเลยค่ะ มึงเนี่ยพี่น้อง หญ้ายังเปลี่ยนสี เงียบ เงียบสงบมาก วันสุดท้ายแล้วค่ะ จะได้กลับบ้านแล้ว ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ถ่ายไว้หลายๆ คลิป ยังบ่ทันได้ลงจักคลิปเลยพี่น้อง เพราะว่าไม่มีเน็ต เน็ตมันมี มันก็มีแบบนิดๆ หน่อยๆ มึง นกบิน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ไปไหนแล้วไม่รู้ นกบิน สวยงาม ชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมง เมื่อวานหาปลาไม่ได้ ตกปลาบ่ได้พี่น้อง ไอ้ที่ตั้งใจมานี่ก็แบบมาเล่นๆ ซื่อๆ เด้จ้ะพี่น้อง คล้ายๆ แบบมาพักผ่อน มาตั้งแคมป์ มันก็ฤดูการล่าแล้วจ้ะ แต่ว่าหังบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาล่าสัตว์ล่าหยัง แต่ว่าก็เห็นหมู่มานะ ก็เลยมานำเพิ่น แฟนน่ะจ้ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งที่เจ้าของ เพราะว่าปีกายบ่ได้มานะจ้ะพี่น้อง มันอยู่คนละฝั่งกับที่พวกแม่ทิพย์อยู่ แล้วปีกายบ่ได้มาเบิ่งที่ บ่ได้มาเยี่ยม ปีนี้ก็เลยมาจ้ะพี่น้อง มื้อวานก็เลยไปอยู่พุ้นน่ะจ้ะ อยู่ที่ ไอ้หม่องที่มาแคมป์นี่ มักซื่อๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลสาบ อยู่ใกล้น้ำนะ ก็เลยมักนะ แต่ว่าอยู่หม่องที่แม่ทิพย์อยู่พุ้นน่ะ มันจะขึ้นไปประมาณ 10 นาทีจ้ะ ขึ้นจาก มันมีทะเลสาบหนึ่งอยู่พุ้นนะ แต่ว่าหังบ่ใกล้คือจั่งซี้นะ บ่อยู่ริมฝั่งจั่งซี้ มันต้องแบบว่าลงจากที่มาจั่งสิมาฮอดทะเลสาบจั่งซี้นะ ก็เลยพากันมาพักอยู่นี่ ถ้าไปพักอยู่ที่เจ้าของพุ้นก็ได้คือกัน แต่ว่าหังบ่ไปนะ ก็เลยสิพากันกลับ เพราะว่าอยู่ดนแล้วจ้ะพี่น้อง หลายมื้อดน หลายมื้อแล้ว ประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว มีสิ่งจะทำเยอะแยะที่บ้านจ้ะพี่น้อง ที่บ้านยังมีแนวเฮ็ดอีกเยอะจ้ะ มาพักผ่อนพอแล้วจ้ะ พอแล้วกับการพักผ่อน อะไรน้อนั่น แม่นนกหรือแมงกะรอกดอก หากินอยู่นั่นจ้ะ น่าจะเป็นนก เนี่ย จั่งว่าแม่ทิพย์ก็สิเข้าในเทรลเลอร์ เพราะว่าอากาศมัน ขามันเย็นพี่น้อง ขามันเย็น มันเฮ็ดให้แบบชาจ้ะพี่น้อง มันเย็นแฮงแล้วมันชาแหมจ้ะ แบบต้องไปเข้าแบบว่าเอาหยังประคบก่อนให้มันอุ่นขึ้นมาแหมพี่น้อง ไปก่อนนะคะ พาชมบรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย